ดราม่าต่างๆที่อยู่ในสังคมตอนนี้ บางทีมันมีพระเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยทั้งที่มีหลักพุทธศาสนาเข้ามา แบบ สอนแล้วเนี่ยค่ะเพราะอะไรเขายังถึงต้องแบบไปเกี่ยวข้องอะไรกับพวกนี้คะ
อย่ามึงหาเรื่องดราม่าให้กูอีกแล้ว <laughs> เวลาพูดเรื่องพระปุ๊บนี่เริ่มหวั่นแล้วเพราะอาจารย์ก็โดนเยอะเหมือนกันอย่างนี้
<laughs> เหรอโอเคโอเคไปตอบได้ค่ะอาจารย์
ตอบได้
ค่ะ
ปัญหาคือในโลกปัจจุบันเนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันมีเรื่องของภิกษุสงฆ์เนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องเพราะอะไรจริงๆเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับภิกษุนะแต่ภิกษุเนี่ยพยายามจะเอาตัวเองเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย
ค่ะ อืม
มันเลยเกิดปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นพอเวลาภิกษุเนี่ยอยากเข้าไปคุกคีกับฆราวาสอยากเข้าไปได้ลาภสักการะอยากให้เขาเนี่ยบริจาคเงินเยอะๆตัวเองก็เลยเอาตัวเนี่ยเข้าไปในบริบทนั้นเมื่อตัวเองเข้าไปบริบทนั้นปุ๊บมันเกิดกระแสสังคมเกิดขึ้นหรือมันเกิดปัญหาภาวะนั้นเกิดขึ้นเกิดอะไรล่ะพระก็โดนด้วยไงเพราะอะไรไปมีส่วนเดียวส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนั้นเพราะอยากได้ลาภสักการะจากเขาพระพุทธเจ้าเลยบอกว่าพระภิกษุเนี่ยที่จะรับผลของการกระทำของตัวเองเรื่องนี้ได้คือมีอยู่ไม่กี่ประเภทหนึ่งในนั้นก็คือการประจบคฤหัสถ์การอยากได้ทรัพย์ของคฤหัสถ์การชอบไปหลบหลังคฤหัสถ์เนี่ยการเข้าไปคุกคีอยู่กับคฤหัสถ์จนตัวเองเนี่ยไปใช้ชีวิตเหมือนกับกลุ่มคนพวกเนี่ยเหมือนกันวันหนึ่งเนี่ยแล้วคฤหัสถ์อ่ะโดยบางกลุ่มเนี่ยก็จะมีชอบทำผิดอยู่แล้วใช่ไหมแล้วพระบางกลุ่มก็ชอบไปอยู่กับกลุ่มคนทำผิดเพราะอะไรมันดูซักฟอกอ่ะเพราะพระเนี่ยเป็นตัวแทนของความบริสุทธิ์ยุติธรรม
อืม ค่ะ
เป็นคุณธรรมจริยธรรมเมื่อเอาไปอยู่กับกลุ่มเนี้ยตัวเองทำผิดทำเลวทำชั่วมาก็เลยเอาพระมาแต่พระเนี่ยอาจจะโดนตรงที่ว่าไม่รู้ไม่มีเจตนาในการเกี่ยวข้องด้วยแต่พอได้ลาภสักการะเยอะก็เลยอวยเริ่มอวยเริ่มเชียร์เอามาลงทุนตรงนี้สิมาทำตรงนี้สิทีนี้ก็เกิดประเด็นขึ้นมาเมื่อวันหนึ่งไอ้คนเนี้ยความเลวความชั่วมันถูกปรากฏออกมามันถูกประจานออกมาพระที่ไปอวยก็โดนด้วยเนี่ยเรียกว่ารับผลจากการกระทำจากการประจบคฤหัสถ์จากการหวังอยากได้ทรัพย์ของเขาผู้เจ้าบอกว่าพระภิกษุที่อยากได้ทรัพย์แบบเนี้ยไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่แต่อยากได้ลาภสักการะพระพุทธเจ้าอุปมาอุปไมยเปรียบเหมือน
อืม
คนที่อยากได้ทรัพย์หนักหนาสาหัสถึงขนาดยอมประจานยอมเปิดของลับของตัวเองอ่ะเพื่อให้คนอื่นเนี่ยดูแล้วเอาเงินมาให้ฉันเปรียบเหมือนสตรีโชว์ของลับอยากได้ทรัพย์
อื
โอ้พระเจ้าด่าแรงมากนะ
ม อื
ขนาดพวกเราด่ากันเองยังไม่มีใครด่ากันเลยนะแต่พระเจ้าตำหนิพระแบบนี้อันตรายมากเนี่ยเรียกว่าเรื่องของการอยากได้ทรัพย์แล้วเป็นการตำหนิลงโทษอย่างแรงเรียกว่าโมฆะบุรุษด้วยซ้ำไปไม่มันเป็นคนที่ไม่คู่ควรต่อธรรมวินัยแบบนี้เลย
ม อืม จริงๆแล้วก็คือผิดธรรมวินัยรุนแรงเลยใช่ไหมครับ
ผิดมากผิดมากพระพุทธเจ้าเนี่ยบัญญัติห้ามแล้วมันผิดทั้งวินัยผิดทั้งธรรมบัญญัติของพระพุทธเจ้าและมีโทษหลายประการมากที่พระพุทธเจ้าบัญญัติเรื่องการที่เข้าไปอยากได้ลาภสักการะของฆราวาสญาติโยมหรือโทษของการไปคุกคีอยู่กับฆราวาสญาติโยมคุณธรรมที่ยังไม่มีก็จะเสื่อมลงคุณธรรมที่ยังไม่มีก็เจริญขึ้นไม่ได้คุณธรรมที่มีอยู่แล้วก็จะเสื่อมลง
อืม
คำว่าเสื่อมลงมันจะเจริญขึ้นไม่ได้ไงเมื่อเจริญขึ้นไม่ได้คุณธรรมจริยธรรมก็ทรามลงอย่างเมื่อวานนี้อาจารย์ก็เพิ่งได้ยินข่าวเนาะรายการดังระดับประเทศที่ไปออกเมื่อวานเขาก็จะเชิญอาจารย์ไปออกเหมือนกันแต่จะอยู่อุดร
ค่ะ
ก็เลยไม่ได้ไปทนายอะไรเขามีไปกันเต็มไปหมดก็อาจารย์เพิ่งเห็นข่าวว่าพระรูปหนึ่งเนี่ยก็ไปแสดงวิพากษ์วิจารณ์ถึง พิธีกรดัง
ค่ะ
แล้วก็พูดว่าอะไรนะเป็นเหมือนฆาตกรนักข่าวฆาตกรอะไรสักอย่างเนี่ยนะแล้วจะก็มานั่งพิจารณาตามว่าเนี่ยมันเกิดจากคุณธรรมที่เคยมีก็เสื่อมลง ถึงขนาดด่าคฤหัสถ์ว่าเปรียบเหมือนฆาตกรทั้งที่เขากำลังเสนอความเป็นจริงของโลก
อื ม
เพื่อช่วยเหลือกลุ่มคนที่กำลังตกทุกข์ได้ยาก อันนี้แหละมันจึงเป็นคุณธรรมที่ไม่เจริญ และเสื่อมลงทุกวันด้วย จากเดิมเคยมีคุณธรรมมาก แต่วันหนึ่งไปอยู่คฤหัสถ์มาก แต่งโครงกาบโครงกรมาก วันหนึ่งคุณธรรมที่มีก็เสื่อมทรามลง เพราะนั้นไม่ได้หมายความว่าพระจะเสื่อมไม่ได้นะ ก็เสื่อมเหมือนกัน
อืม